สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องSuPungนะคะวันนี้ค่ะทุกคนนิเชียจะมากินไข่ฮ้างฮก เอ้ยอะไรวะ
ไข่ฮ้าง
ไข่ห้างอะไรเอ้ยแม่อะไรวะ
ไข่ห้าง
ไข่หางหางไข่
อ๋อไข่ฮ้างหางหางคือรางอ่ะรังมันอ่ะหาง
ไข่ที่มันไม่ฟักอ่ะเขาเรียกอะไร
พัง
เขาเอินว่าไข่ฮ้างหาง
แปลว่า
แปลว่าไข่พังในในรางในรังมันอ่ะอืมนั่นแหละ
ไข่ฮ้างฮังนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไข่ฮ้างหาง
ไข่ฮ้างฮังนะคะ
หาง
ห่างห่างนะคะ
หาง
โอ้ยฮางวันนี้ ไข่ฮ้างฮังนะคะ ก็โอ้ยพี่แชมป์
หาง เอากูพูดจริงๆมึงพูดผิดนะเนี่ย
นี่จะพูดผิดตรงไหนถูกทีแล้วก่อ
ไม่ใช่ ไข่ห้างห้างแปลว่าอันมี
ไข่ฮ้างฮัง
เออหางเออ
เออฮาง นะคะก็เป็นไข่ฮ้างฮังที่เป็นไข่ที่เหมือนจะมีตัวอ่อนในไข่นี้นะคะสรุปง่ายๆก็คือไข่ที่มันไม่ฟักยังไม่ฟักตัวนั่นเองค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันเลยนะ เอา อันนี้
เรื่องไม่ได้หรอกยังไงมันก็อยู่ในนั้นแหละ
<laughs> อันนี้นะคะนี่
ลองไข่เป็ดมาหลอกไหม ไข่เป็ดมาหลอกไหม
อยากกินว่ะ
นี่กินไปละ
ไม่
นี่นะคะทุกคน โหค่ะอุ๊ย เอ้าทุกคนคะมันเหมือนไข่ต้มเลยแต่ว่าเปลือกมันบางกว่าไข่ปกติ
นะแสดงว่ามันไม่มีตัวมากเท่าไหร่นะกินไข่นี้แหละ
จริงเหรอ
อืม
ทุกคนแล้วก็กลิ่นมันเหมือนอันนี้ทุกคนเคยขึ้นรถทัวร์ปะแล้วมันจะมีแบบไข่ต้มมาขายอะไข่ที่มันจะเป็นไข่ขูดช้อนอย่างเงี้ย
ตามบขส
เออเฮ้ยจริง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 ดมดิ
ไข่ปรุงไข่ปรุงเขาเรียกไข่ปรุง
ไข่ปรุงรสเขาเรียกไข่ปรุงรส
เออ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  วิอุ้ยทุกคนไม่เหมือนที่คิดเอาไว้นี่น่ากินมากทุกคนดูดิอุ้ยมันเหมือนไข่บอคโซอุ้ยทุกคนจริงๆดูดูดูนี่
น่ากินใช่ไหม
จะเป็นเหมือนดึงแบบเหมือนดึงๆอ่ะเอ้ยทุกคนกลิ่นหอมมากตอนเนี้ยแป๊บนึงนะ
จริงน้ำลายกูซอละ
<laughs> โอ๊ย ติดมือติดอันนั้นไปหมด โอเค
กินยังไงให้หมูมาม
<laughs> นี่นะคะเราก็จะจิ้ม ซอสเอ้ยไม่ใช่น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ
เอาซ่อมเอาซ่อมดีกว่า
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องมือสั่นขนาดนั้นกูรู้มึงมือสั่น
<laughs> ไม่
<laughs> มึงมือสั่นมา
มือสั่นหิวหิวหิวเพราะว่า ไม่ได้
เออรอดไปรอดไป
เฮ้ยนี่ไข่ทั้งตัวเอ้ยไข่ทั้งลูกนี่นะคะ
อืม อันนี้ไม่ได้เขย่ามันนะ
ใช่ใช่
คือมันเป็นอย่างนี้คือมันใกล้จะเกิดแล้วแหละ
เนี่ย
รสชาติเป็นไง
รสชาติแปลกมาก
เหรอ
หืม จะบอกว่าอร่อยมากเอาจริงกินบ้ากินบ้า
เหรอ
เฮ้ยจริงๆอย่าทำไมมองเหมือนไม่ใช่ <laughs> จริงเอา เอาหน้าอย่างนี้แค่โกหกใครไม่ได้หรอกเอาจริงๆ เอา
ไม่รู้อะ
จะพูดยังไงอ่ะจะบอกสัมผัสแล้วทุกคนคิดตามนะคือข้างนอกใช่ปะมันอ๋อทำไมชอบมองกันอย่างงี้วะข้างนอกใช่ไหมมันจะเป็นแบบดึงๆอะแล้วข้างในมันจะเป็นเหมือนไข่ต้มที่แบบสุกแบบสุกมากเลยอะ
อืม อ่ะมันจะอร่อยยังไงวะ
ก็สุกสุกนอกไม่สุกใน
โอ้ช่างแม่งเลย
<laughs> ก็
สุกในไม่สุกนอกนะที่มันกำลังหมายถึงอ่ะ
เออใช่วะใช่ใช่ เอาอีกสักคำหนึ่งนะคะนี่
เฮ้ยต้องแจ็คพอตแล้วแหละเอาวันนี้เลยดีกว่าไหมเนี่ย
โอ้ยพี่ทำเดี๋ยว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 
นี่ทุกคนกดไลค์กดไลค์ก่อน
มีกระดูกด้วยพี่
ใช่ทุกคนกดไลค์ถ้าเกิดเชียร์ไม่กินฟองนี้
โอ้
dislike เลยครับ
อุ้ยเดี๋ยว
อ่ะเชียร์กูพูดแล้ว dislike เลยนะเชียร์ต้องกินฟองนี้ให้หมด
เฮ้ยทำไมมันเหมือนไม่ไม่ไม่เหมือนกันเลยวะ
แต่ถ้าเชียร์กินหมดคือไลค์มาแน่ๆ
ดูดิทุกคนมันจะเป็นเยื่ออย่างนี้ด้วยอ่ะ
อ่ะแกะเลยกูรู้ในนี้มีตัว
โอ้ my god เดี๋ยว
เร็วต้องกินทั้งตัวด้วยเอาดิมึงอยากได้ dislike มันก็ไม่นี่เลยนะ
ตกใจ
แต่กรีนห้ามตัดนะช่วงเนี้ย
โอ้ my god พี่เจ้า
ห้าม <laughs> ห้ามโกงด้วยเอาดิ
เออพี่เจ้า
ผมไม่รู้อ่ะ
โอ้ย
ต้องกินให้หมดครับได้ไลค์
มันก็คือมันคือไก่ตัวหนึ่งใช่ไหม
มันคือศพไก่
พี่แชมป์ไปพูดอย่างนั้นดิ
โทษทีโทษที คิดอะไรเพลินไปไหน
เออ โอ้ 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 โอ้ยแต่เดี๋ยวนะฉันไปดูในเฟซมานะคะทุกคน ตอนนี้เหมือนกำลังทำคลอดให้ไก่ไงไม่รู้ว่ามันทำให้มัน เหมือนทำให้มันเกิดอะอ่า มานี่ดิจะหนีไปไหนพี่แชมป์ โอ้ยทุกคนคะ
มันทำยังไงวะจ๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
Two thousand years later.
โอเคเพื่อคนดูจะทำได้ค่ะทุกคนไข่มันยังอร่อยขนาดนี้ตัวมันจะอร่อยขนาดไหน
เดี๋ยวขอดูหน่อยเชื่อขอดูใกล้ๆหน่อย
ไหน ไหนเดี๋ยวกูเอาให้ดูนี่นะคือมันมีขนไก่ด้วยครับเป็นปีกเป็นอะไรมันเนี่ย
คือใกล้เกิดเต็มที
ก็คือแบบมีหัวด้วย
อ๋อ
เออมีหัวมีหัวเห็นปะ
อ๋อ
เห็นปะ
อ๋อ พี่แชมป์
ดูดิ
แล้วจะออกมาทำไม
ดูดิ มีหัวด้วยอ่ะดูดิ
ตัดหัวออกได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้อย่ากินส่วนหัวกินส่วนตัวก่อน
โอ้โหให้แยกส่วน
เออ
โอ้ my god
อ่ะอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวกูขอกูขอลองหน่อยเนี่ย
อันอันอันนี้อันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง
เอาช้อนมาดิ
อุ้ย
เอาช้อนตรงตีนมึงมาให้หน่อย
พี่ขอโทษนะ
กระตากกระตาก มึงเด็กกูมึงเด็กกู
โอ้ยพี่แชมป์มันเป็นหน้าที่แบบหน้าคนนี้สวยมากเลยนะ
โอ้โห
โอ้โห
แต่ก็แบบเธอต้องมาตายเพราะปากฉันเหรอเนี่ยดูหน้าเขาดิ
มันตายตั้งแต่นานละเดี๋ยวกูลองชิมก่อน
โอ้ย
เป็นไงพี่
โอ้
เป็นไงพี่
มันก็คือไข่แหละมันก็ไม่ต่างอะไรกับไข่ธรรมดา
พี่แชมป์มันอร่อยกว่าจริงๆ
อืมเนื้อสัมผัสอ่ะอ่ะถ้าถ้าถ้าถามว่าอร่อยไหมให้สิบเต็มห้า
ห้าเต็มสิบมึงเชื่อว่ามันอร่อย
มันเหมือนไข่ต้มสุกแล้วอ่ะ
ไม่ข้างนอกมันเป็นอันนี้นะมันเหมือนพุดดิ้งเลยนะเนี่ย
พุดดิ้ง
พุดดิ้งเลยเหรอวะเดี๋ยวกูลองกินดู
พี่แชมป์พี่แชมป์กินทีละนิดทีละนิดพี่แชมป์ต้องกินทั้งหมดเลยดิ
เดี๋ยว อ่ะ
น้ำใจกับตัวนี้มากโอ้โหจริงเหรอ
ไม่เท่าไหร่ อืมก็เป็นไข่ธรรมดา ไม่แปลกไม่อะไรมาก
ไม่เชื่อว่ามันอร่อยอ่ะ
กินอันนี้ ดู อืม
ไม่ใช่ทำอะไร
อย่าแป๊บนึงนะเชื่อไม่ไหวจริงว่ะ
เพื่อรถใหม่
โอ้โหคอยโอ้ my god นี่จะตัดหัวทิ้งได้ไหมพี่แชมป์ขอร้องเลย
ได้ กัดดีเอาฟันกัดหัวออก
อือหือนี่ชอบโอ้ย
เรียบ หัวขาดยัง
โอ้
จิ้มเลยจิ้มเยอะๆ
ย
จิ้มปั๊บแล้วก็อ้อมเลย
แล้วก็ ห้ามคายคายคาย dislike เลย
ไฮดีไลท์ไม่ออกรถใหม่ให้ด้วย
มาใช่
อ่าพี่
ไม่ใช่
กูไม่พูดเยอะกูไม่พูดเยอะ
มา
กูอาบน้ำเย็นมาก่อนมึงกูรู้
น้ำร้อนพี่
มา
จิ้มเยอะกว่านี้หน่อยจิ้มเยอะกว่านี้หน่อย
อ่า ไม่ไม่ไม่ฉันไม่ชอบอันส้ม
ไม่ใช่ขอดูใกล้ๆหน่อยหน้าตาเป็นไง
นี่นะคะ
โหน่ากินจังเลย
อะไร เอาพี่ชอบกินไหมล่ะ
อืม
ไม่ใช่กินไม่ใช่กินเร็วๆนะเชียร์แบตจะหมดแล้ว
มา อ่าขอคนละหนึ่งไลน์นะคะอ่า เอามาหนึ่งสอง สามอ้ายแชมป์
อะ เชี่ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกลัวว่ะโอเคหัวมันไม่มีละ
หนึ่งสองสามอ้าม
อ้ายพี่แชมป์เป็นอะไรอยู่ มา โอ้ยพี่แชมป์ทุเรศอ่ะเป็นคนยังไงวะเนี่ยแม่ง หนึ่งสอง สาม
อย่าคิด เชียร์ ถ้ามึงคาย dislike แน่ๆ dislike ถล่มมาเลย
แล้วเจอใคร
unsub แต่ถ้าเชียร์กินได้กด sub รัวๆใครที่ยังไม่ได้กดก็กดซะ คิดเอาเองแล้วกัน เชียร์อย่าคิดแล้วว่ากุ๊บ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 
พี่แชมป์
เพื่อรถคันใหม่
เชียร์ เพื่อรถคันใหม่เพื่อ sub เพื่อไลค์ ทำเพื่อยอดไลค์โอ้โหเป็นกูกูทำแล้ว
พี่พี่พี่อ้วมอ้มอ้มอ้มกินหมดเนี่ยแล้วเนี่ย
จริง
แผงนึงนี่แป๊บเดียวอ่ะ
จริงครับแต่ตอนนี้ยังไม่กินเพราะอิ่ม
อร่อยอร่อยใช่ไหม อร่อยใช่ไหมเชียร์ หวานหวานเปรี้ยวๆเหมือนเนี้ยสตรอเบอรี่
เฮ้ยเป็นไงสรุปอร่อยไหม
อืมพี่ไม่ได้กินมะเขือเทศ
เป็นไงครับขอสัมภาษณ์ความรู้สึกนะครับ เหมือนอะไร เหมือนอะไรนะเชียร์ไม่คุยกับกล้องเลย
เหมือนอะไร
มันโอ๊ยพี่แชมป์โอ้ มันก็เป็นไงวะคือรสชาติแบบมันเป็นไข่เลยทุกคนเป็นไข่เลย เชียอาจจะไม่ได้นึกถึงว่ามันเป็นไก่มันก็เลยเป็นไข่
สรุปไข่กับไข่อะไรเกิดกัน
อะไรกันกัน
ไม่เกี่ยวละ ก็คือรสชาติปกติเลยแต่ว่านี่เชียตอนที่เชียเคี้ยวไปใช่ปะไอเชียกำลังนึกว่าคือมันได้ยินเสียงกึกในหัวทุกคนมันแบบเคี้ยวแบบนิ่มๆอยู่ใช่ไหมแล้วก็แบบกึกกึกไม่พอแล้วเหมือนมันมีอะไรกระดูกอยู่ข้างในอะแล้วมันก็นึกถึงว่า
กระดูกกระดูก แต่กรุบๆเนาะอร่อยเหรอ
กระดูกอ่อน
อืมจะเคี้ยวช้าไปมั้งมันเลยไม่กรุบนั่นแหละก็ประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดจะชอบในตัวมันอะชอบนี่ชอบไข่ที่สุดแล้วนี่นะคะ
<laughs> โยนมาไข่
มาอีกฟองหนึ่งอีกฟองหนึ่ง
อีกฟองหนึ่งเหรอโอเคอันนี้อันนี้ก็อันนี้ก็ก็นั่นแหละค่ะเหมือนที่ผู้ใหญ่เขาบอกกันว่าอย่ามองคน
ที่ภายนอก
ขึ้นภูเขา
เอาเหี้ย
ตอนแรกเห็นครบ
เอออยากให้มองอย่ามองคนที่ภายนอกเพราะว่าเนี่ยมันเป็นไก่
มันคือไข่
<laughs> อะไรวะ นะคะขอกินอันนี้ล้างปากก่อนอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยจริง อืม อืมอร่อยมากหนึ่งสองสามเอ้ยหนึ่งสองสามอะไรวะอ่า
ไม่เอาไม่เอาดอกนี้ไม่ได้ไม่ผ่าน
อันนี้เก็บไว้กินแล้วนะนะ
อืม อือหือ เหี้ย ตาไก่หลุดออกมาจากฟัน
โอ้
ไม่พูดแล้วกัน
โอ้ยแล้วจะเห็นในเฟซมาเขาบอกว่าการที่จะกินให้อร่อยต้องกินน้ำมันก่อนค่ะนี่ฉันจะมาลองชิมน้ำมันนะ อ่า นี่โอ้ยพี่แชมป์
เอามันก็พูดไม่สนใจอะไรอ่ะ
อุ้ย มันเหมือนเป็นเยื่ออุ้มอุ้มเด็กไว้เอ้ยอะไรอะไรวะเนี่ยเยื่อเยื่ออุ้มอุ้มไข่นะคะมันก็เลยจะมีเขาเรียกว่าอุ้ยไม่พูดดีกว่าจะพูดว่าเหมือนเราเด็กนี่นะคะจะชิมน้ำมัน
อุ้มไก่
อื้อหืออื้อหือกาสดด้วยไอ้เหี้ย
ขม
ผมเหรอ
ไม่ออกขมวะหรือว่าลิ้นจะแปลกแปรปรวนไปแล้วนี่
นี่เป็นตัวปะ
พี่แชมป์
ฮะ
ใช่ถ้าไม่ใช่ ทำคลิปนี้จะพูดหนึ่งสองสามอยู่นั่นแหละ
เออ
พูดทำยี่อะไรก็ไม่รู้หนึ่งสองเอ้ยเฮี้ยเนี่ย นี่นะคะทุกคนเป็นตัวเลยคราวนี้
เปียถ้ามึงกินเยอะๆได้ก็คือดีนะ
พูดได้เนาะคนไม่กินเลยมาอันนี้จะกินเป็นทั้งเป็นทั้งเซลล์เลยนะคะนี่นะนี่ไงก็ทั้งนี้เลยไม่ต้องแกะออก
ทั้งทั้งลูก น่ากินนะเนี่ยพี่เชียร์
กินไหมล่ะ
เดี๋ยวให้กินหลังไมค์แล้วกัน
อืม นี่นะคะทุกคน ขอคนละอีกหนึ่งไลค์นะคะ
เอาอีกหนึ่งไลค์ก็กดออกเดี๋ยวนะ
เอาเออวันดิไลค์เอ้ยไม่ไม่ไม่ ใครที่ยังไม่กดก็ขอไลค์เลยนะคะเพราะฉันกินตัวที่สองแล้วมา มา สว่างหนึ่ง สอง สาม โอ้ เอามา ตัดออก
พุ่งเลย
ทุกคนคะฉันว่าฉันจะกินทีละครึ่งคำค่ะเพราะว่าเต็มปากมันกินไม่หมดนะกินครึ่งนี้ก่อน
แล้วเชียร์ไปไหน ดุ้งเลย
เอาไม่แล้ว ไม่เอาแล้วไม่เอา
ทำไมอ่ะ เดี๋ยวไฟไฟ
สะดุ้งเลยอ่ะ
เป็นไรอ่ะ
ไม่ใช่กัดไปเจอหัวมันพอดีเลยอ่ะ เออ
คุณน้องเชียร์พี่ตกใจเลย
ไม่เอาแล้วอ่ะปกติฉันก็ไม่กล้ากินอะไรพวกนี้แล้วนะคะคือหนึ่งฟองคือสุดๆของฉันแล้วจริงๆใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้เชียร์ด้วยแล้วก็
เชียร์เชียร์หรือเปล่า อันนี้บอกน้องเชียร์บอกเชอร์
ฮะ ใช่เหรอ
เออ
ไลค์ให้เชียร์ด้วยแล้ว
เออแล้วที่ <laughs> ใครที่เอ้ยอะไรวะเนี่ยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์เชียร์ด้วยแล้วอยากจะให้เชียร์ทำคลิปอะไรต่อไปก็คอมเมนต์มาบอกไว้ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะเชียร์ก็ขอฝาก TikTok ของเชียร์ด้วยนะคะทุกคนฝากไปกดติดตามด้วยนะเชียร์จะลงคลิปทุกวันเลย
เป็นไง
สำหรับคลิปนี้
เป็นไงก่อนก่อนปิดคลิปเป็นไง
ก็คือ อร่อยค่ะทุกคน
คือจับพุ่งครับ
สำหรับวันนี้ก็คงเออหนึ่งสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย